ไอ้หนุ่มเข้ามาแล้วกดติดตามนะ วันนี้อ้ายจะมาเล่นโหมดปัญหาคู่ก็คือแบบมีผีสองตัวนั่นแหละ แต่ว่า ผมจะเล่นโหมดปานกลาง เดี๋ยวมีโหมดยากกับฝันร้ายแน่ กว่าจะซื้อโหมดนี้มานี่แบบใช้เงินเยอะมากเลยใช้เงินหกร้อยในการซื้อโหมดนี้ มาดูกันว่าเราจะผ่านหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมมันมีรูปผีชาลีติดเต็มเลย ทีนี้เดี๋ยวรอดู ถ้าผ่านนะ ผมว่าทุกคนก็คงต้องผ่านได้ ไหนดูดิ อืม หน้าจอแยก ตัวหนึ่งอยู่ชั้นบน ตัวหนึ่งอยู่ชั้นล่าง เฮ้ย มันมีตัวหนึ่งจะลงมา เออ มันมีตัวหนึ่งจะลงมา มันมาแล้ว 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 เฮ้ย มันมา มันมา มา ไม่ได้แล้ว ผมต้องดูอีก ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เราต้องรีบขึ้นแล้ว เราต้องรีบขึ้นแล้ว ปุ่มวิ่งช่วยชีวิต ถ้าไม่มีปุ่มวิ่งผมว่าเล่นยาก นี่เก็บถุงเลย นี่เลยพลังแห่งพระเจ้า ผีตามไม่ทัน นี่ ผีตามไม่ทัน ผีบอก เฮ้ย จะเร็วไปไหนวะ สภาพ นี่นะฮะ ผมแบบเป็นขโมยมา ขโมยที่บ้านที่มีผีอยู่อะไอ้บ้านธรรมดาไม่ขโมยนะฮะ บ้านผีมันรวยดี เราต้องขโมย ขโมยไปให้หมดทุกอย่าง แต่ขโมยหัวใจเธอไม่ได้ โอ้โห เธอเจ็บจี๊ด รอผีไป รอผีไป อยู่โคตรนานเลย เมื่อไหร่จะไปครับพี่ ขี่ขี่ขี่มันไปแล้วมันไปแล้ว แล้วมันก็มาอีกแล้ว นี่ขนาดเป็นโหมดปานกลางนะ แล้วถ้าเป็นโหมดยากกับฝันร้ายนี่แบบมันไม่มารัวๆเลยเหรอ ดูดิ เนี่ย มารัวมากเลย เพราะว่ามีผีสองตัว รอผีมันไป รอผีมันไปนะครับ รอผีมันไป เก็บถุงเยอะๆ ตอนนี้ได้สิบสองถุงละ ฟ้าผ่า ผีมา ผีมา เอ้ย ผีมา ผีมา เอ้ย เอ้ย เข้าห้อง เข้าห้อง โอเค เก็บอาย ตอนนี้มีอายแค่สี่อันเอง ได้ถุงอีกอันหนึ่งละ โอเคผีไปแล้วผีไปแล้ว ตอนนี้ได้สิบเจ็ดถุงโอเค ไปตาไหนก็ไปชั้นกลางโอเคผมว่าเกมมันน่าจะปรับให้ไปชั้นกลางอย่างเดียวละถ้าเป็นแบบนี้ นี่มาชั้นกลางผีก็ไม่อยู่ด้วยนะชั้นกลาง พูดได้ไม่กี่คำผีมันมาละ โอ้โห นี่ถ้าเป็นโหมดฝันร้ายนี่ผมคงแบบแบบวิ่ง หลายรอบเลยเหรออุ้ยพี่แป้งซีบิง ต้องวิ่งลงแล้ว นี่เจอถุงเก็บอ่านี่ไอโอเคได้สี่อันเหมือนเดิมโอเคอ่าถุง มีสิบเก้าถุงละ โอเคได้ถุงครบละ เดี๋ยวใกล้จะผ่านแล้วตอนนี้ ผีมันก็มาแล้ว เดี๋ยวผมจะจู้ผีเลยนะฮะจู้ทางที่มันอยู่ชั้นล่างนี่แหละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวจะถึงจังหวะแล้วละโอเค นี่ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นผีชาลีมันออกจากรูปด้วยอะ เฮ้ยมันขึ้นเขาว่าวิ่งเฮ้ยมันขึ้นเขาว่าวิ่ง เรียบร้อยพอแล้วเย้พอน โฆษณาก็มาเหมือนเดิมอ้าว เอาเอามือไว้เอาเอามือไปโดนเอาเอามือไปโดนเอาเอามาเข้าเกมเอาเอาเข้าห้องเข้าช่องตัวเองเอาเกมชินเกนชินอิมแพคปิดเลยนี่โอเคครับขอบคุณที่รับชมมานะครับ